ทั่วตอนที่ ยี่สิบสาม คนรู้จัก คุณโปรดรอสักครู่นะคะบริษัทของเรากำลังส่งคนมาที่นี่กรุณาดื่มนำชาและพักผ่อนตามสบายขณะรอนะคะ ผู้จัดการจากร้านเครื่องประดับทะเลครามรินและส่งชาให้เขาอย่างกระตือรือร้นในห้องขณะที่รอ หวังเสียนอยิ้มและพยักหน้าครับไม่มีปัญหาผมรอได้ไม่ได้รีบอะไรขอบคุณค่ะ หวังเสียนอทำตัวตามสบายในห้อง วี ไอ พี เขายิ้มและหัวเราะเบาๆเพราะเขายังรู้สึกตลกเมื่อเขานึกถึงชายวัยกลางคนที่เพิ่งเจอกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ผู้ขายอยู่ข้างในหรือไม่ หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ นาทีหวังเสียนอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคอนอหอเนงอดังมาจากทางด้านนอก คุณคะขอโทษที่ทำให้คุณต้องรอนะคะนี่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายอายประเมินราคาของเราจากบริษัทค่ะ ทันใดนั้นมีหญิงสาวสวยคอนอหอนงอที่แต่งตัวเป็นมืออาชีพตามหลังผู้จัดการขณะที่ผู้จัดการแนะนำให้เธอรู้จักกับหวังเสียนอสวัสดีหวังเสียนอยืนคือนอแล้วเหยียดมือออกเอ๊ะ เอ๊ะหวังเสียนออ้าปากค้างเมื่อเขามองสาวที่คุ้นเคยหน้าเขาหญิงสาวที่อยู่ข้างหน้าเขาก็ตกใจเล็กน้อยที่เห็นหวังเสียนอเช่นกันหวังเสียนอ เธอยกคิ้วขือนอแล้วถาม รองประธานหลานหวังเสียนอไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนรู้จักมาที่นี่นอกจากนี้เธอยังเป็นรุ่นพี่ในมหาลัยหลานชิงเยโว หลานชิงเยโวดำรงตำแหน่งรองประธานสภานักศึกษาของมหาวิทยาลัยเจียงเฉิงหวังเสียนอเคยได้พบเธอสองสามคอรังอย่างไรก็ตามหลานชิงเยโวไม่ได้คาดหวังว่าหวังเสียนอจะเป็นผู้ที่ต้องการจะขายไข่มุกเกรดพรีเมียม เธอรู้เรื่องโดยทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับหวังเสียนอพอสมควรเขาเป็นนักศึกษาปีหอนึงอและพวกเขาเคยเจอกันสองสามคอรังเมื่อตอนที่หวังเสียนอหางานพาร์ทไทม์ในประกาศของมหาลัย เธอจำได้ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเธอทำงานตลอดทั้งปีแม้แต่ในช่วงปีดอเทอมเขานอกจากจะทำงานนอกเวลาในมหาลัยแล้วยังทำที่นอกมหาลัยอีกด้วยในบางคอรังในฐานะรองประธานสภานักศึกษาเธอรับบทบาทเป็นประธานชมรมกิจกรรมนักศึกษาและรับผิดชอบงานนอกเวลาในมหาลัย ย้อนกลับไปตอนนั้นหวังเสียนอทำงานนอกเวลาโดยแทบไม่เคยหยุดดังนั้นเธอจึงค่อนข้างคุ้นเคยกับสถานการณ์ครอบครัวของเขาเท่าที่เธอรู้เขาอยู่กับน้องสาวของเขาเพียงสองคนดังนั้นเขาจึงต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของน้องสาวของเขาย้อนกลับไปในเวลานั้นหลานชิงเยโว่ประทับใจในตัวเขามากเพราะเธอเคารพผู้ชายแบบนี้ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆหวังเสียนอยิ้มและพูดกับเธอใช่ ผู้อำนวยการหลานคุณรู้จักสุภาพบุรุษท่านนี้ด้วยหรือคะผู้จัดการถามด้วยความประหลาดใจ เราเรียนที่เดียวกันหอนะหลานชิงเยโว่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มนั่นก็ยิ่งดีเลยค่ะผู้อำนวยการหลานคุณทั้งคู่นั่งคุยกันนะคะเดี๋ยวฉันจะเอานำมาให้ค่ะผู้จัดการพูดอย่างรวดเร็ว ข่าวลือในมหาลัยเป็นเรื่องจริงสินะ เมื่อเห็นทัศนคติของผู้จัดการหวังเสียนอคิดว่าข่าวลือในมหาลัยบอกว่าครอบครัวของเธอเป็นเจ้าของบริษัทจดทะเบียนที่สำคัญและพวกเขาเป็นตระกูลที่ร่ำรวยในอนาคตเธอจะเข้ามาทำธุรกิจขนาดใหญ่ของครอบครัวแต่เขาไม่คาดคิดว่าเธอจะจัดการธุรกิจครอบครัวของเธอก่อนที่เธอจะคือนอมหาลัยปีสาม หวังเสียนอฉันไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะเป็นผู้ที่ขายไข่มุก หลานชิงเยว่กล่าวอย่างเป็นกันเองแต่นำเสียงฟังดูเย็นชาเล็กน้อยกับหวังเสียนอ หวังเสียนอหัวเราะเบาๆและแอบสังเกตหลานชิงเยว่ที่อยู่ในชุดทำงานเธอให้ความรู้สึกเฉยชาและห่างเหิน เธอมีรูปร่างที่ดีและเธอยังเป็นคนประเภทที่ดูสง่างามและเย็นชารวมอยู่ในคนเดียวกัน ในมหาลัยเธอเป็นที่รู้จักในนามราชินีน้ำแข็ง เธอกับกวนชูชิงเป็นตัวละครที่แตกต่างกันคนละขั้ว กวนชูชิงเป็นเทพธิดาที่เป็นมิตรและเป็นกันเองทำให้รู้สึกสนิทได้ง่ายกว่า แต่หลานชิงเยว่เธอเป็นเทพธิดาที่ปฏิเสธผู้คนให้ไปไกลหลายพันไมล์โดยตรง ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นคุณเช่นกัน ฉันขอดูไข่มุกของคุณหน่อยได้ไหม หลานชิงเยว่มองดูไข่มุกบนโต๊ะ แน่นอนสิ หวังเสียนอพยักหน้าและส่งไข่มุกให้กับเธอ หลานชิงเยว่วางไข่มุกสี่สีที่แตกต่างกันในฝ่ายอามือของเธอ นี่มันช่างงดงามจริงๆ เธออุทาน ไข่มุก สิบหก เม็ดสามารถทำเครื่องประดับหอนึ่งงอหรือสองชุดได้เลยหรือไม่ก็ชุดสร้อยคอ ฉันสงสัยว่าคุณอยากจะขายเท่าไหร่ หลานชิงเยว่ถาม คุณเสนอราคามาเถอะ หวังเสียนอยิ้มและตอบกลับงั้นเป็นเงินหกแสนหยวนต่อหอนึ่งงอเม็ดเป็นไง หลานชิงเยว่ถามด้วยรอยยิ้ม ตกลง หวังเสียนอพยักหน้าโดยไม่ขอราคาที่สูงคือนอเนื่องจากราคา หกแสนหยวนสำหรับไข่มุกหอหนึ่งงอเม็ดเป็นราคาที่น่าถืองอพอดูแล้ว ไข่มุก สิบหก เม็ดจะทำรายได้ให้เขา เก้าจุดหก ล้านหยวนด้วยจำนวนเงินอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านหยวนที่เขามีเขาจะมีเงินทั้งหมด สิบ ล้านหยวนภายในระยะเวลาแค่ สองถึงสาม วันหวังเสียนอก็กลายเป็นเศรษฐี ฉันคิดว่าคุณจะขอเพิ่มราคาคือนอซะอีก หลานชิงเยโว่ตกตะลึงเล็กน้อยหลังจากที่หวังเสียนอตอบตกลงทันทีโดยไม่ขอราคาเพิ่ม คุณกำลังทำให้ฉันไม่สบายใจเอางี้ละกันฉันจะเพิ่มให้คุณรวมเป็นสิบล้านเลย ขอบคุณ หวังเสียนอหัวเราะและพยักหน้า ฉันขอถามได้ไหมว่าคุณเอาไข่มุกเหล่านี้มาจากไหน หลานชิงเยโว่ถามด้วยความอยากรู้ จากทะเลหอน่ะ หวังเสียนอตอบด้วยรอยยิ้ม ถ้าผมมีไข่มุกมากคือนอในอนาคตผมจะมาหาคุณอีกแน่นอน ดีเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลานชิงเยโว่ก็ตกตะลึงเล็กน้อยไข่มุกธรรมชาติเหล่านี้มันจะหาได้ง่ายๆอย่างนั้นเลยหรือไง มาเพิ่มเพื่อนในวีแชทกันผมจะส่งข้อความมาหาคุณเมื่อผมได้รับไข่มุกมา หวังเสียนอบอกเธอ ตกลง หลานชิงเยโว่พยักหน้าและยิ้ม งั้นไปที่ธนาคารเพื่อโอนเงินเถอะ โอเค หวังเสียนอพยักหน้าและตามเธอออกไป ขีดจำกัดสูงสุดสำหรับการโอนเงินผ่านธนาคารออนไลน์ถูกกำหนดไว้ที่ ห้า ล้าน ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องไปที่ธนาคารเพื่อทำการโอนเงินแทน ก่อนที่พวกเขาจะออกจากประตูมีกลุ่มคนสามคนใส่ชุดลายพรางพร้อมสะพายกระเป๋อาขนาดใหญ่ ชายชุดพรางทั้งสามคนเดินเข้ามาในร้านเครื่องประดับทะเลคราม เมื่อพวกเขาเห็นหวังเสียนอและหลานชิงเยโว่พวกเขาแลกเปลี่ยนสายตากัน อย่าขยับและอย่าส่งเสียงดังมิฉะนั้นฉันจะฆ่าแกทั้งคู่ ทันใดนั้นทั้งสามก็นำปืนนอพกสีดำออกมาจากกระเป๋อาของพวกเขาหลานชิงเยโว่และหวังเสียนอตื่นตกใจในทันทีเมื่อมองดูชายชุดลายพรางทั้งสามที่ถือปืนนออยู่ ปิดอร้านเดี๋ยวนี้ รีบรีบทำซะ ไม่งั้นฉันจะฆ่าพวกแกทิ้งทันที หอนึกงอในนั้นจ่อปืนนอไปที่หัวของพนักงานขายทันที กรีดดอดอ พนักงานขายคนนั้นยกมือของเธออย่างตกใจกลัว พนักงานขายและผู้จัดการที่อยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ในร้านค้าทุกคนต่างก็ตกใจกลัวจนร้องไห้ หยุดร้องซะที และปิดดอประตูลงเดี๋ยวนี้ อย่าคิดว่าใครจะมีชีวิตรอดถ้าตามรวจมาที่นี่ ชายทั้งสามคนตะโกนขู่เสียงดัง ไม่ ไม่ อย่าฆ่าฉัน พนักงานขายเดินไปที่ประตูแล้วปิดดอมันในขณะที่ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ไม่มีลูกค้าอื่นอยู่ในร้านในเวลานี้ยกเว้นพนักงานขายหกคนและผู้จัดการเมื่อประตูถูกปิดดอลงผู้คนจากภายนอกไม่สามารถที่จะมองเห็นด้านในร้านได้ว่ามีเกิดอะไรขึ้นนอ หมอบลงกับพื้น เร็วๆ โจรที่จ่อปืนนอไว้ที่หวังเสียนอตะโกนสั่งทุกคนในร้าน หวังเสียนอมึนงงเล็กน้อยเนื่องจากเขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะได้เจอกับเหตุการณ์การปล้นเช่นนี้ต่อหน้า เพราะการปล้นไม่ใช่เหตุปกติธรรมดาทั่วไปที่จะเกิดขึ้นนอได้บ่อยในยุคปัจจุบัน หมอบลงสิวะ โจรที่อยู่ตรงหน้าหวังเสียนอตะคอกใส่เขาอีกคอรัง หวังเสียนอมองไปที่ปลายปากกระบอกปืนนอสีดำมันวาวแล้วก้มตัวลงหลานชิงเยโวเขมองอตาจ้องมองโจรทั้งสามพร้อมกับสีหน้าที่ดูเคร่งเครียด รีบเร็ว เก็บของมีค่าใส่กระเป๋อาให้หมดทำให้รวดเร็วด้วย โจรที่ชี้ปืนนอไปทางหวังเสียนอและคนอื่นๆสั่งพรรคพวกทั้งสองคนของเขา โอเคได้เลย โจรอีกคนนำเอาค้อนที่พกอยู่ในกระเป๋อาของเขาออกมาและเริ่มทุบไปที่กระจกเคาน์เตอร์เครื่องประดับทันที ตอนที่ ยี่สิบสี่ การปล้น เปรี่ยงงง กอริงองงงง กอริงองงงง เมื่อค้อนกระทบลงบนกระจกสัญญาณเตือนความปลอดภัยของร้านขายเครื่องประดับก็ส่งเสียงดังคือนอทันที รีบๆหน่อยสิว่าระบบสัญญาณเตือนภัยถูกปิดอใช้งานแล้วนะโวยเดี๋ยวพวกตามรวจมันก็จะแห่เข้ามาที่นี่กันแล้ว หัวหน้ากลุ่มโจรตะโกนเสียงดัง บอส กระจกมันแข็งเกินไป โจรร่างผอมที่ทุบตู้กระจกด้วยค้อน ตอบกลับด้วยเสียงที่เบาและมีท่าทางที่ดูหวาดกลัว เขาสังเกตเห็นเพียงรอยร้าวเป็นใยแมงมุมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลังจากที่ใช้ค้อนทุบอย่างเต็มที่ หลบไป ฉันทำเอง โจรอีกคอนอหอนึงอที่ร่างกายกำยำกว่าเดินเข้ามา เขาหยิบค้อนคือนอมาเส้นเลือดปูดปนที่แขนแสดงถึงความแข็งแกร่งของร่างกาย ปัง ค้อนตกลงซ้ำบนกระจกที่ถูกทุบเป็นรอยแตกก่อนหน้าอย่างแม่นยำ รอยแตกเริ่มขยายออกกว้างมากคือนอ โจรร่างใหญ่ยังคงทุบกระจกอย่างต่อเนื่อง แย่แล้วกระจกนิรภัยกำลังจะแอตกออกแล้วหลานชิงเยโว่ที่หมอบอยู่ที่พื้นแต่ยังให้ความสนใจกับสถานการณ์นั้นกำลังตกใจกับสิ่งที่เธอเห็น หุบปากซะโจรที่พูดงอสลับหน้าที่กับโจรร่างใหญ่มายืนอยู่ด้านข้างหลานชิงเยโว่และตะโกนใส่เธอแต่เมื่อเขาเห็นเธอมีเครื่องประดับชิ้นหอนึ่งงออยู่ในคอของเธอรอยยิ้มแห่งความสุขก็ปรากฏคือนอบนใบหน้าของเขาเขายื่นมือของเขาออกไปและกล่าวเสียงค่อนข้างดังส่งสร้อยนั้นมาให้ฉันซะ ไม่หลานชิงเยโว่เห็นโจรยื่นมือมากำลังจะคว้าที่สร้อยคอของเธอเธอรีบถอยออกไปสองก้าวและก้มลงไปนั่งบนพื้น โอ้วอฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะสวยมากโจรร่างผอมค่อนข้างตกตะลึงด้วยที่ไม่คาดคิดว่าหลานชิงเยโว่จะสวยขนาดนี้เมื่อเขามองเห็นใบหน้าของหลานชิงเยโว่ดวงตาของเขาฉายแววหื่นกระหายใบหน้าของเขาแสดงความลามกออกมา อย่าขยับไม่งั้นฉันจะยิงเธอให้พรุนเลยเชียวฮิฮิฮิโจรผอมจ่อปืนนอไปที่หลานชิงเยโว่ บัดซบเอ้ยแกจะหื่นอะไรตอนนี้ว่าเราไม่มีเวลาทำในสิ่งที่แกคิดหรอกนะตอนนี้แค่เฝ้าดูพวกมันอย่าให้ตุกติกก็พอโจรร่างกำยำโซ่งอทุบตู้กระจกจนแตกแล้วตะโกนใส่โจรผอมเสียงดังหลังจากที่เขาได้ยินเสียงดังวุ่นวายในเวลาเดียวกันเขาก็คว้าเครื่องประดับในตู้กระจกออกมาไปด้วยขณะกล่าว ในขณะที่โจรที่คล้ายหัวหน้าชี้ปืนนอของเขาไปที่ผู้ให้จัดการและสั่งให้เธอปิดอตู้ที่เหลือด้วยกุญแจ บอสเธอมีเจ้าหยกเกรดเออยู่ที่เธอฉันจะเอามาให้โจรผอมคนนี้ดูเหมือนจะเกรงกลัวโจรร่างกำยำที่ตะโกนใส่เขาก่อนหน้านี้มากด้วยใบหน้าสยายยิ้มดูน่าเกลียดเขายื่นมือออกไปคว้าสร้อยคอของหลานชิงเยโว่ถ้าเธอขัดขืนฉันจะฆ่าเธอ ไม่นะหลานชิงเยโว่สูญเสียท่าทีที่เยือกเย็นตามปกติของเธออย่างสิ้นเชิงเธอพยายามปกป้องเจ้าหยกในคอของเธอราวกับว่ากำลังปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ บัดซบเธอกำลังมองหาความตายโจรร่างผอมเอื้อมอมือมาและคว้าไปที่คอของหลานชิงเยโว่ด้วยแรงกระชากของเขาทำให้สร้อยขาดและหลุดออกจากคอเธอทันที เอาคืนฉันมานะหลานชิงเยโว่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แล่นผ่านคอของเธอแต่เธอก็ยังยื่นมือของเธอออกไปเพื่อพยายามนำเอาจ้อยกลับคืนมานางบ้านี่โจรร่างผอมเลือดคือนอนหน้ากล่าวโกรธแค้นเมื่อเขามองไปที่รอยข่วนสองรอยที่แขนของเขาโซ่งอเกิดจากเล็บของหลานชิงเยโว่ฉันจะฉีกเสื้อผ้าแกให้เหลือแต่ตัวเปล่าๆเลย เขาเอื้อมอมือออกไปและเริ่มฉีกเสื้อผ้าของหลานชิงเยโว่ออกจากกันแอเควอโก กรีดดอดอ ชุดสูททำงานสีฟ้าของหลานชิงเยโว่รวมถึงเสื้อลำลองด้านในถูกกระชากออกจนเผยให้เห็นไหล่และผิวพรรณของเธอที่ขาวราวหยกสลัก เฮ้ยเมื่อหวังเสียนอเห็นโจรผอมพยายามที่จะเอื้อมอมือไปที่หลานชิงเยโว่อีกคอรังหลังจากที่ฉีกเสื้อผ้าของเธอเขาก็ขมวดคิ้วทันทีเขารีบโอบและใช้ตัวเขาบังหลานชิงเยโว่ไว้พลางจ้องมองไปที่โจรและพูดว่าอย่าทำอะไรเกินไปนักนายได้ในสิ่งที่นายต้องการไปแล้วนี่ เจ้าหนูแกกำลังพยายามเล่นบทฮีโร่ช่วยหญิงงามงั้นเหรอ โจรผอมเล็งปืนนอไปที่หวังเสียนอจ้องหน้าเขาและยิ้มเยาะเย้ย หวังเสียนอจ้องมองที่โจรและไม่ได้พูดอะไรตอบเขาแค่ไม่อยากกระตุ้นความโกรธของโจรให้มากคือนอหลานชิงเยโว่ที่อยู่ในอ้อมกอดของเขาตกใจและกลัวมากเธอนิ่งแข็งเป็นหินอย่างสมบูรณ์ฉันจะแก้ผ้าของเธอออกต่อหน้าแกเลยละไอ้หนู โจรผอมแห้งหัวเราะอย่างน่าเกลียดขณะที่เขาพูดเขาก็ยังชี้ปืนนอไปที่หวังเสียนอด้วยมือเดียวในขณะที่อีกข้างเอื้อมอมือไปหาหลานชิงเยโว่หลานชิงเยโว่กลัวมากและจับแขนของหวังเสียนอไว้แน่นทันที ไอ้ชั่วจุดจุดเอ้ยยอยอหวังเสียนอมองไปที่โจรที่กำลังยื่นมือของเขามาด้วยรอยยิ้มที่น่าขยะแขยง กรอบบอในตอนนี้เองหวังเสียนอก็ลงมือทันทีเขาเอื้อมอมือไปจับแขนของโจรมือของเขาแข็งแกร่งเหมือนดั่งกรงเล็บมังกรเขากำลงบนแขนของโจรโดยตรงและบดขอยี่แขนของโจรหักละเอียดโดยทันทีหอลัว เขายกขาคือนอแล้วเตะเข้าที่หน้าอกของโจรพลังอันแข็งแกร่งของเขาส่งโจรร่างผอมปลิวกระเด็นเข้าไปปะทะผนังโดยตรงทันทีและฟุบสลบลงไปเนื่องจากความเจ็บปวดที่รุนแรงของลูกเตะไอ้ขยะเอ้ยยอยอ ใช้งานอะไรไม่ได้เรื่องเลยสักอย่างโจรอีกสองคนได้ยินเสียงการต่อสู้ดังคือนอพวกเขาดึงปืนนอออกมาทันทีหวังเสียนอเห็นโจรสองคนเล็งปืนนอมาที่เขาทันใดนั้นเหงื่อเย็นๆก็แอตกออกจากเต็มหน้าผากของเขาทันที หลานชิงเยโว่ก็มองไปที่พวกโจรที่เล็งปืนนอมาที่พวกเขาด้วยความสยองขวัญตกใจกลัวเธอหนาวเย็นไปทั้งตัว ตายซะ ปัง ปัง เมื่อเธอได้ยินเสียงปืนนอเธอรู้สึกกลัวและรู้สึกว่าความตายกำลังเรียกหาเธอ อย่างไรก็ตามในขณะนั้นร่างหอนึกงอก็พุ่งเข้ามาหาเธอและกอดเธอไว้แน่น ซีดอดอโอ้ยยอ ชี่ยอเอ้ยเจ็บจริงๆ หวังเสียนอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แผ่ขยายออกมาจากทางด้านหลังอย่างไรก็ตามหลังจากความรู้สึกเจ็บปวดค่อยๆสงบลงเขาก็ไม่รู้สึกถึงความเจ็บอีกเลย ร่างกายของฉันสามารถทนกระสุนปืนนอได้หวังเสียนอประหลาดใจเหตุผลที่เขาไม่ได้ลงมือทำอะไรตั้งแต่แรกเพราะอีกฝ่ายอายอมีปืนนอเขากลัวว่าด้วยความทนทานของร่างกายของเขามันจะยังคงไม่เพียงพอที่จะทนต่อการโจมตีของกระสุนไม่ไม่อย่าเพิ่งงอขยับเขาพูดเบาๆกับหลานชิงเยโว่ในอ้อมแขนของเขา คุณคุณเป็นอะไรไหมหวังเสียนอน้ำตาไหลลงมาบนใบหน้าของหลานชิงเยโว่เธอได้ยินเสียงปืนนอสองกระบอกไม่ดังมากนักแต่รู้สึกได้ว่ากระสุนชนหลังเขาปืนนอน่าจะติดต้นที่เก็บเสียงไว้ฉันขอโทษนะฉันขอโทษฉันไม่ควรต่อต้านพวกมันเลยเจ้าหยกอันนั้นเป็นของดูต่างหน้าของคุณยายฉันเมื่อยายเสียไปฉันขอโทษหลานชิงเยโว่พูดด้วยน้ำตานองหน้าขณะที่เธอคิดว่าหวังเสียนอได้รับบาดเจ็บจากกระสุน ไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรมากหรอก หวังเสียนอส่ายหัวและบอกเธอ ฉันขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยที่ทำให้คุณถูกยิง หลานชิงเยโว่กอดที่ตัวของหวังเสียนอขณะที่เธอร้องไห้ ให้ตายเถอะผู้หญิงนี่วุ่นวายจริงๆ ถ้าเธอไม่ได้ต่อต้านก่อนหน้านี้ ตอนโจรคนนั้นสั่งให้ส่งสร้อยให้ก็คงไม่มีเรื่อง มาตอนนี้เธอยังจะมาร้องไห้เสียงดังดึงดูดความสนใจจากพวกโจรอีกล่ะ ทำไมเธอถึงไม่มีท่าทางของราชินีนำแข็งตอนนี้ล่ะ รีบไปกันเถอะผ่านไปสามนาทีแล้ว พวกตำรวจคงกำลังมาเราต้องรีบแล้ว ในขณะนี้โจรที่เป็นหัวหน้าตะโกนบอกโจรร่างกำยำ โอเคบอส โจรทั้งสองรีบมุ่งหน้าไปยังทางออกอย่างทันที หัวหน้าเราจะทำอย่างไรกับเพื่อนของเรา โจรมองไปที่เพื่อนของเขาบนพื้นและถามอย่างสงสัย ช่างไอ้โง่นี่เถอะ ปล่อยมันไว้ที่นี่ หัวหน้ามีท่าทางเย็นชาขณะปิดอประตูอย่างแรง รีบไปกันเถอะ ในขณะนี้หวังเสียนอพยายามแกะแขนของหลานชิงเยโว่ออกอย่างเงียบๆก่อนที่หลานชิงเยโว่จะตอบสนองได้ทันหวังเสียนอพลิกตัวคือนอและพุ่งหมัดเข้าใส่โจรกนอหอนึงอโดยตรง พลักหวังเสียนอปัจจุบันมีความแข็งแกร่งมหาศาล เขาชกหมัดของเขาบนหลังของโจรโดยตรงในขณะที่โจรไม่ทันได้ระวังตัวทำให้เขาล้มโจรคอนอหอนึงอลงได้สมบูรณ์ เสียงที่ดังสนั่นเมื่อโจรร่างกำยำล้มลงกับพื้น แอมอไรงอ เอ้ย โจรอีกคนตอบสนองต่อสถานการณ์ได้เร็วกว่าที่หวังเสียนอคาดไว้มาก ตายยอยอ โจรคนนั้นชกหมัดไปที่ใบหน้าของหวังเสียนออย่างรวดเร็ว นี่ เขาแข็งแกร่งมาก หวังเสียนอตกใจแต่ก็ไม่กลัวเขายกหมัดของเขาป้องกันที่หัวของเขาไว้ เพวะ เขารู้สึกว่าหมัดของตัวหัวหน้าโจรนี่หนักมากและเขาแข็งแกร่งจริงๆอย่างไรก็ตามระดับของโจรนั้นก็ยังอ่อนแอกว่าเขาเล็กน้อย อย่างไรก็ตามโจรยังระดมหมัดชกเข้าใส่เขาอย่างต่อเนื่องแต่หวังเสียนอก็สวนหมัดออกไปเช่นกัน ตูมอ เสียงที่ดังชัดเจนและคมชัดและใบหน้าของโจรที่แสดงออกมาก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก ตอนที่ ยี่สิบห้า ร่างกายที่แข็งแกร่ง ตูมอ แคเรกอโกะ หมัดของโจรแตกหักทันทีเมื่อหมัดของทั้งคู่กระแทกเข้าหากัน โจรกลิ้งกระเด็นลงไปที่ประตูในขณะที่หวังเสียนอก็ใช้เท้าของเขาเหยียบลงบนหน้าอกของโจรคนนั้นไว้ แก แก ด้วยดวงตาที่เบิกกว้างเขาจ้องมองที่หวังเสียนอโดยไม่อยากเชื่อ แกเป็นผู้ฝึกยุทธ เฮหวังเสียนอสับสนทันที ผู้ฝึกยุทธ ครืดดอดอ ทันใดนั้นประตูร้านถูกปิดอคือนอจากภายนอกทีมรักษาความปลอดภัยบุกเข้ามาพร้อมกับกระบองไฟฟ้า เกิดอะไรคือนอกัน เกิดอะไรคือนอสัญญาณเตือนภัยดังแจ้งเตือนมา มีปล้นงั้นเหรอ ชายวัยกลางคนถามด้วยเสียงที่ดัง หัวหน้าลี่มีคนเข้ามาปล้นเครื่องประดับที่ร้านของเรา ผู้จัดการดำเนินการอย่างรวดเร็วในขณะที่เขาวิ่งไปและชี้ไปที่โจรทั้งสามคน จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปหาหลานชิงเยโว่และถาม ผู้อำนวยการหลานคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ใช่ฉันสบายดี หลานชิงเยโว่กำลังดูเหมือนงุนงงเล็กน้อย เธอดึงเสื้อผ้าของเธอที่ขาดเข้ามาคลุมไหล่ไว้แล้วหันไปมองดูที่หวังเสียนอ ผมก็สบายดีเหมือนกัน หวังเสียนอรู้สึกได้ถึงการจ้องมองมาของเธอ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าที่หลังของเขามีเลือดไหลออกมาและผิวหนังฉีกขาดจากแรงของกระสุนปืนนอ แต่มันก็ไม่ร้ายแรงอะไรมากนักเนื่องจากเขาอยู่ในระดับสองของร่างมังกรศักดิ์สิทธิ์และเขาสมควรจะฟื้นนอตัวอย่างสมบูรณ์ภายในหอนึงอถึงสองวัน ผู้อำนวยการหลานคะใช้เสื้อแจ็คเก็ตฉันไปก่อนนะคะ ผู้จัดการถอดแจ็คเก็ตออกมาอย่างรวดเร็วแล้วคลุมวางลงบนไหล่ของหลานชิงเยโว่เมื่อเธอเห็นว่าเสื้อผ้าของหลานชิงเยโว่ถูกฉีกขาดขอบคุณมากหลานชิงเยโว่ยิ้มและพยักหน้าให้กับผู้จัดการร้านเธอยืนคือนอแล้วเดินไปที่หวังเสียนอ คุณไม่เป็นอะไรจริงเหรอฉันเห็นพวกเขายิงปืนนอมาที่คุณขอให้ฉันดูหลังของคุณหน่อย ผมไม่เป็นอะไรมากหรอกปืนนอของพวกเขาอาจเป็นปืนนอประดิษฐ์เองหวังเสียนอยิ้มให้แล้วส่ายหัว ให้ฉันดูเถอะหน้าหลานชิงเยโว่กล่าวเสียงดังคือนอเล็กน้อยแล้วตรวจดูหลังของเขาพบว่าเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขามีรอยเลือดปื้อนเต็มไปหมดเธอปีดอปากของเธอในตามีสีแดงเล็กน้อยมีเลือดไหลออกมาฉันจะโทรเรียกรถพยาบาลคุณต้องไปโรงพยาบาลในทันทีมันไม่เป็นไรหวังเสียนอใส่หัวอีกคอรังและดึงเสื้อด้านหลังคือนอดูสิมันไม่เป็นอะไรมากจริงๆมีเพียงแค่บาดแผลที่ไม่ลึกมากและเลือดออกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ใช่เขาไม่เป็นอะไรมากมีเพียงบาดแผลที่ผิวหนังปีดอออกแต่ไม่ลึกกัปตันลี่ซัมรอวจอดูที่หลังของเขาและบอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ด้านข้าง โทรหาตำรวจทันทีแล้วจับพวกเขาส่งไปที่สถานีตำรวจด้วยผู้จัดการหวังตรวจสอบร้านของคุณด้วยว่ามีทรัพย์สินสูญหายหรือไม่ ฉันดีใจที่คุณไม่เป็นอะไร ก่อนหน้านี้หลานชิงเยโว่นั้นกลัวมากเพราะเป็นครั้งแรกที่เธอเจอกับการปล้นแบบนี้ แต่ในตอนนี้เธอรู้สึกว่าตัวเธอนั้นร้อนวูบวาบและใจของเธอเต้นโครมครามคือนอมา เมื่อเธอมองดูแผ่นหลังที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อของเขา เธอไม่สามารถหยุดคิดถึงตอนที่อยู่ในอ้อมกอดเขาในขณะนั้นได้เลย ผมว่าเราควรจะไปธนาคารในวันพรุ่งนี้นะวันนี้คุณควรกลับไปพักผ่อนก่อน ไม่ ไม่เป็นไรฉันเองก็สบายดีฉันคิดว่าจะพาคุณไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อนดีกว่าฉันกลัวว่าแผลของคุณจะติดเชื้อหลานชิงเยโว่ส่ายหัวปฏิเสธ อย่าห่วงเลยอาการบาดเจ็บเพียงแค่นี้ยังไม่ได้ถึงคอรุงอตอนที่ผมเป็นเด็กแอละเล่นซนๆเลยหวังเสียนอส่ายหัวของเขาแล้วชี้ไปที่เสื้อผ้าของเธอคุณควรกลับไปพักผ่อนและเสื้อผ้าของคุณก็หลานชิงเยโว่ก็มองดูเสื้อผ้าของเธอแล้วพูดอย่างอายๆงั้นฉันจะให้ทางบริษัทโอนเงินให้คุณวันนี้ละกัน อืมเอางั้นก็ได้หวังเสียนอไม่กลัวว่าหลานชิงเยโว่หรือบริษัทเครื่องประดับทะเลครามจะโกงเงินเขาเขาช่วยเธอและบริษัทของเธอคอรังใหญ่ในวันนี้เขาเชื่อว่าพวกเขาจะไม่ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินค่าไข่มุกจำนวนสิบล้านดอลลาร์ให้เขาอย่างแน่นอน ผมยังมีธุระบางอย่างต้องไปทำคุณก็ควรกลับไปพักผ่อนได้แล้วหวังเสียนอบอกลากับหลานชิงเยโว่เขาโบกมือแล้วเดินออกไปผู้อำนวยการหลานฉันได้รายงานเรื่องนี้กับ ซี อี โอ บริษัทแล้วพวกเขาจะมาถึงเร็วๆนี้ผู้จัดการหวางเดินไปและบอกกับชิงเยโว่พวกเขาถามถึงคุณและเป็นห่วงคุณมาก อืมหลานชิงเยโว่พยักหน้าตอบรับสั้นๆขณะที่เธอมองดูหวังเสียนอเดินออกไป ผู้จัดการหวังมองตามสายตาของเธอและถอนหายใจเบาๆเมื่อเธอนึกถึงช่วงเวลาที่ชายหนุ่มได้กระทำไปในตอนนั้นหากเป็นตัวเธอเองและอายุน้อยกว่านี้เธอก็จะคงจะตกหลุมรักชายหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนเขาได้ช่วยชีวิตเธอและปกป้องเธอจากกระสุนปืนนออีกทั้งยังอ่อนโยน ปีบอบอบอปีบอบอบอ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของหลานชิงเยโว่ก็ดังคือนอเมื่อเห็นเป็นแม่ของเธอโทรมาเธอรับโทรศัพท์แล้วเดินออกไปทันที เพ้ออโชคร้ายอะไรอย่างนี้นะเอาไข่มุกมาขายทั้งทียังจะมาเจอโจรปล้นร้านอีกหวังเสียนอเดินออกจากร้านขายเครื่องประดับเขาส่ายหัวพลางบ่นพึมพำอย่างไรก็ตามความจริงที่ว่าร่างกายของเขาสามารถทนต่อกระสุนปืนนอพกได้นั้นทำให้เขาประหลาดใจไม่น้อย ฮึฮึนั้นกระสุนปืนนอเลยนะกระสุนปืนนอเชียวนั้นนั้นว่าห้าห้าห้า ถ้าฉันสามารถบล็อกกระสุนปืนนอพกได้ตอนนี้ฉันอยู่ที่ระดับสองเท่านั้นนั่นหมายความว่าร่างกายฉันสามารถป้องกันปืนนอไรฟิลอหรือลูกระเบิดมือได้เมื่อฉันอยู่ที่ระดับสามหรือระดับสี่จากนั้นถ้าฉันอยู่ในระดับแปดหรือเก้าฉันจะอยู่รอดได้แม้เจอระเบิดนิวเคลียร์เลยและมังถึงเวลานั้นจะมีอะไรที่สามารถทำอันตรายฉันได้อีกกันล่ะว่าห้าห้าห้า หวังเสียนอตื่นเต้นกับความคิดนี่คือนอมาทันทีความแข็งแกร่งของร่างกายมังกรศักดิ์สิทธิ์เกินความคาดหมายของเขามาก ฉันสงสัยว่าเจ้าโจรคนนั้นสามารถดึงพลังอันแข็งแกร่งของเขามาจากไหนกันและสิ่งที่เขาพูดหมายถึงอะไร แล้วหวังเสียนอก็นึกถึงสิ่งที่โจรคนนั้นเพิ่งพูดไปได้หรือว่าจะมีวิชายุทธที่ใช้ฝึกศิลปะการต่อสู้ในโลกนี้อยู่จริงๆงั้นหรือ หวังเสียนอขบคิดกับตัวเองอยู่ครู่หนึ่งเมื่อเขามองไปรอบๆแล้วเขาจึงเดินมาหยุดที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหอนึงอ ห้างสรรพสินค้าสู้หนานเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และทำหน้าที่เป็นสถานที่สำคัญในใจกลางเมืองหวังเสียนอเดินตรงเข้าไปในทันทีเขาไม่ได้มีเงินแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านหยวนแต่เขามี สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านหยวนในขณะนี้แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้รับเงินอีกสิบล้านแต่นี่ก็ถือว่าข้อตกลงทางธุรกิจนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันจะเปลี่ยนโทรศัพท์ของฉันให้เป็นรุ่นล่าสุดและซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ดีๆไว้สักสามชุด หวังเสียนอเดินเข้าไปในร้านที่มีชื่อเสียงและใช้เงินไปกว่า ห้าหมื่น สำหรับเสื้อผ้าสามชุดและโทรศัพท์ เอาละได้เวลากลับซะทีหวังเสียนอมองดูสิ่งของที่ซื้อด้วยความพึงพอใจ เขาเดินออกไปและขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ของเขากลับไปมหาลัยแม้ว่ามอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์จะดูเท่แต่ก็ไม่สะดวกเลยฉันควรจะไปสอบใบขับขี่และซื้อรถยนต์ไหม หวังเสียนอมองไปที่ถุงใช้อปอปี้งอที่แขวนอยู่บนรถฮาร์เลย์และคิดกับตัวเอง ไว้ก่อนละกันฉันควรจะพัฒนาความแข็งแกร่งให้ดีคือนอก่อนเป็นอันดับแรกสุดมันจะเป็นการเสียเวลาถ้ามัวแต่ไปเรียนขับรถหวังเสียนอโยนเสื้อผ้าที่ซื้อมาใหม่ของเขาลงบนเตียงแล้วทิ้งเสื้อผ้าเก่าเกือบทั้งหมดของเขาออกไปหลังจากที่เขากลับมาที่ห้องของเขาปีบอบอบอ ปีบอบอบอ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังคือนอหวังเสียนอปิดอข้อความที่ถูกส่งโดยน้องสาวของเขา พี่ฉันเพิ่งจะเลิกงานฉันเบื่อมากเสี่ยวมี่ก็หนีฉันไปเรียนขับรถและทิ้งฉันไว้คนเดียว เรียนขับรถหวังเสียนอเห็นข้อความของน้องสาวและมีความคิดสาวน้อยเธอก็ไปเรียนขับรถด้วยสิพี่จะโอนเงินให้หลังจากนั้นเขาก็โอนเงินหนึ่งหมื่นเหรียญให้เธอ พี่ชายทำไมโอนเงินให้ฉันมากขนาดนี้ล่ะพี่ไปได้เงินมาจากไหนฉันไม่ได้อยากเรียนขับรถ หวังเสี่ยวหยูเห็นเงินหนึ่งหมื่นเหรียญที่พี่ชายของเธอโอนมาให้เธอก็ตกใจมาก เอาเถอะหน้าพี่บอกแล้วว่าพี่รวยแล้วมีเงินเยอะที่นี่เธอก็ไปเรียนขับรถกับเสี่ยวมีได้แล้วพี่จะรอให้เธอขับรถของพี่และคอยรับส่งพี่หวังเสียนอไม่ได้บอกความจริงกับน้องสาวเขาเขาตั้งใจหลอกเธอเพื่อจะทำให้เธอเซอร์ไพรส์เพราะเขาต้องการจะซื้อรถให้กับเธอเมื่อเธอมาเรียนที่นี่